สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีในยามสายนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังคลิปข่าวสั้น โอ้เมื่อวานนี้มีข่าวเยอะมากนะ เกี่ยวกับเรื่องของในรั้วในวัง การออกงานของทางพระราชินีเยอะมากเลยจ้ะ เห็นไหมคะว่าก็จะมีการแบ่งกันเป็นซีนซีน แบ่งกันเป็นข่าวข่าวไป อย่างที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ข่าวของพระราชินีเกี่ยวในเรื่องของสวนสนาม ก็ยังคงมาแรงยังคงเป็นที่สนใจของประสบนิกรทั้งหลาย ถึงแม้ว่าจะระงับไปช่วงหนึ่งเพราะว่าจะมีคอนเสิร์ต ก็ไปเป็นซีนของการส่วนพระองค์นิดนึง พอมาวันนี้นะคะมีก็ได้เห็นทางฝ่ายของ คนที่ปกป้องสถาบันก็ออกมาต่อต่อว่าเหมือนกันนะ ออกมาต่อว่าออกมาตำหนิในทำนองที่ว่า ใครเป็น คนดำเนินเรื่องเกี่ยวกับงานการวิ่งในครั้งนี้คือการประชาสัมพันธ์น้อยมาก ซึ่งขณะที่เขาเป็นแฟนคลับของพระราชินี เขายังบอกว่าไม่ทราบเรื่องเลย ว่าจะมีการวิ่งมีการออกงานของทางพระราชินี เขาก็บอกว่าโอ้โหแย่มากเลยการประชาสัมพันธ์นะก็หลายๆคนก็ได้ชื่นชมเนาะ มี่ก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะ ที่ได้เห็นซีนของ การไปวิ่งแล้วก็อนุทินนั้นลงไปกราบด้วย โอ้โห เรียกว่าเป็นซีนที่เฉลียแบบสุดๆกันไปเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันก็แล้วกัน แต่ว่าโอเคนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่างานเยอะมากแล้วเราก็ได้เห็นรูปทำให้เกิดการเปรียบเทียบนะ ก็เลยอยากจะมารายงานให้ทุกคนได้ฟัง และให้ทุกคนจินตนาการไปถึงงานของท่านผู้หญิงอรอนงค์ด้วยนะคะ หลายๆคนคงจะจำได้มีเน้นหลายครั้งแล้วว่าสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนเขามองว่าท่านผู้หญิงอรอนงค์นั้นไม่ธรรมดา เพราะว่ามันมีซีนที่ทหาร หรือว่าข้าราชบริพารเนี่ยได้ยกร่ม จะเรียกว่าอะไรบางคนมาแซวว่าเป็นร่มไอติมนะมี่ก็ขำอยู่เหมือนกันว่าเออมันก็จริงนะ คนข้างหลังก็บอกเออจริงๆด้วยร่ม ไอศครีมวอลหรือเปล่า นะก็มีการยกร่มเนี่ยแล้วหรือว่าอาจจะเป็นร่มแม่ค้าก็ได้นะ ร่มแม่ค้าร่มชายหาด เพราะมันใหญ่มากอะนะคะ ก็ถือขึ้นไปประคองขึ้นไปแล้วก็ไป กางให้กับทางท่านผู้หญิงอรอนงค์ที่หน้าปากประตูเครื่อง แต่ว่าคุณดูแล้วกันว่าในครั้งเนี้ยในหลวงกับพระราชินีก็เสด็จ แต่ทำไมไม่เห็นมีใครแบกร่ม คันนี้ขึ้นไป ต้อนรับข้างบนแล้วก็ไปกางที่หน้าปากประตูเครื่อง เพื่อนๆสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะ เพราะว่าตอนที่มี่เห็นภาพเนี่ยมี่ก็เออ ก็พยายามส่องดูว่ามันมีไหมไอซีนที่ขึ้นไปกางที่หน้าปากประตูเครื่อง แต่ก็ไม่มี แล้วก็จะมีซีนของพสกนิกรนะคะ ที่ต่างล้วนแล้วแต่ไปรับเสด็จด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ก็เลยอยากที่จะนำภาพข่าวนี้มาให้เพื่อนๆได้ร่วมพิสูจน์ด้วยสายตาตัวเองกันไปพร้อมๆกัน ดังนั้นเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นของการกางร่มให้กับท่านผู้หญิงอรอนงค์นะคะ ดูว่ามันมีความพิเศษไหม เพราะว่าขนาดในหลวงกับพระราชินียังไม่มีซีนนี้ออกมาเลย ข่าวของเมื่อวานนี้นะคะ วันที่หนึ่งในหลวงรัชกาลที่สิบ พร้อมด้วยพระราชินีสุธิดานะคะ ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปถึงท่าอากาศยานทหาร กองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ อธิบดีผู้พิพากษาภาคห้า แม่ทัพภาคที่สาม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า พร้อมกับข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดใกล้เคียง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ก่อนที่จะประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ และทรงเปิดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามองจากภาพนะคะที่เสด็จลงมา ก็จะเห็นนะคะว่าเป็นแดดแบบ เรียกว่า ก็แทบจะไม่เห็นแดดไปไปถึงตัวนะคะ แต่ว่าก็จะมีการกางร่มกางฉัตร ทั้งที่ว่าไม่มีแดด เออ อันนี้ก็ เกิดคำถามมากมายว่าอย่างบางภาพเราก็เห็นว่าการกางร่มแบบนี้ หรือว่าในองศาแบบนี้ มันก็ไม่น่าจะช่วยกันแดดได้ถ้ามีแดดจริง มันทำให้เรามองว่าเหมือนกับว่ามันเป็นพระราชประเพณีหรือว่าเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเจ้าเดินมาก็จะต้องมีร่ม กางด้วย ถ้าไม่มีร่มกางมันก็จะดูเหมือนโล่งเกินไป ก็น่าจะเป็นเป็นหนึ่งในพระราชพิธีอะไรประมาณนี้ ก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะเต็มรูปแบบเลยทีเดียว เพราะว่ามีข้าราชการ มีทหารทั้งชุดขาวชุดทหาร แล้วก็พวกบรรดาคุณหญิงคุณนายแม่บ้านสมาคมอะไรกันหรือเปล่านะคะ ถ้าเห็นดูจากสูท ดูจากชุดที่เป็นสีสี ถือว่าเป็นงานเสด็จที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ มีคนมาต้อนรับเป็นหลักพันคนเลยแหละ มีการเกณฑ์พวกทหาร หรือว่าข้าราชการหน่วยงานอะไรมาต้อนรับยังไม่พอ ยังมีพสกนิกรนะคะที่มา เฝ้ารอรับเสด็จแล้วก็แน่นอน ถ้ามีประชาชนมาเยอะๆแบบนี้ก็จะมีการตั้งโรงครัวพระราชทานหรือว่าซุ้มอาหารพระราชทาน จากรูปทุกคนคงจะเห็นนะคะว่าเกณฑ์ไพร่พลมาเยอะมาก พสกนิกรก็เยอะด้วย ตอนขากลับก็ค่อนข้างอลังการงานสร้างนะคะ ในเวลาค่ำของวันที่หนึ่งธันวาคม ในหลวงและพระราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานทหาร กองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ อธิบดีผู้พิพากษาภาคห้า แม่ทัพภาคที่สาม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะ มาร่วมส่งเสด็จ คุณสังเกตเห็นไหมคะว่าเป็นเวลากลางคืน แต่ก็ยังต้องกางร่ม เหมือนที่มิได้พูดเลยว่าจะมีแดดหรือไม่มีแดดเนี่ยก็คือต้องกาง เพราะถ้าไม่มีมันก็จะดูเหมือนไม่ไม่ครบอ่ะ มันดูเหมือนโล่งๆเดินมาแบบไม่มีหลังคาอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการกางร่มเนี่ยเราก็มองว่าก็คงจะเป็นหนึ่งในพิธีการต้อนรับเพื่อที่จะเสริมให้มีเกียรติให้ดูศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น เพราะถ้าเกิดเป็นเรื่องจริง แล้วในเวลากลางคืนในเวลาสักทุ่มหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ เริ่มโพล้เพล้แล้วอะเริ่มมืดแล้ว แล้วมันก็คงจะไม่มีใครมากางร่ม สมมติเราเดินกลับบ้านแล้วมันมีคนกางร่มเนี่ยมันก็จะดูประหลาดประหลาดนะ ดังนั้นจากภาพเนี่ยทุกคนก็คงจะเห็นนะว่ามืดแล้ว ถึงขนาดรถเนี่ยก็ต้องมีการเปิดไฟ แล้วบรรยากาศรอบข้างเนี่ยมันก็มืด แต่ว่าก็ยังต้องกางร่ม อันนี้มันก็จะดูแปลกๆสักนิดหนึ่ง และในระหว่างทางที่ก่อนที่จะเสด็จขึ้นเครื่องบินนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ เดินพรมแดงแล้วก็จะมีการตั้งเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เป็นเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็จะมีการมอบกระเช้าดอกไม้ด้วย เราไม่แน่ใจว่าในการเสด็จกลับทุกครั้งจะต้องมีการมอบกระเช้าดอกไม้ มีการตั้งโต๊ะ ตั้งเคาน์เตอร์ยาวแบบนี้ด้วยหรือเปล่า แล้วไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมจะต้องมีกระเช้าดอกไม้หลายกระเช้า อันนี้จะเป็นของพวกสมาคมแม่บ้านอะไรหรือเปล่าที่ออกมานำเสนอสินค้าหรือกระเช้าดอกไม้อันนี้เราไม่แน่ใจเพราะว่ามันก็ดูประหลาดนะ เพราะว่าในหลวงพระราชินีก็เสด็จไปงานสั้นๆ คือเราก็งงว่าทำไมจะต้องมีการมอบกระเช้าดอกไม้อีก ก็ถือว่าเป็นข่าวสั้นนะคะที่เรานำมาเสนอให้ แล้วก็ให้ทุกคนได้พิจารณาเพราะว่าเราเห็นว่าการรับเสด็จครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้าง ก็อยากนำมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้ว ถ้าเกิดว่ามีความคิดเห็นในประเด็นที่มี่ได้สงสัยก็สามารถมาร่วมกันชี้แจง แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ